คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Discover Latin America โดยกองลาตินอเมริกา กรมอเมริกาและแปซิฟิกใต้กระทรวงการต่างประเทศค่ะ ออกอากาศสดทาง Facebook Live ที่แฟนเพจ Saranrom Radio นะคะ และวันอังคารทางวิทยุสรานรมวิทยุการทูตเพื่อประชาชนค่ะ ที่คลื่นความ ที เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันอีกครั้งนะคะ ภัสสร หาญกิติวัฒน์ค่ะ
ค่ะ และดิฉันนะคะพิชญาภาปัญญาศิริค่ะ เราสองคนนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลโครงการ Discover Latin America นะคะ แล้วก็วันนี้พวกเราก็มารับหน้าที่เป็นพิธีกรรายการ Discover Latin America กันเช่นเคยนะคะ ก็พวกเราก็ทำรายการนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าอยากจะนำพาท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ ไปพบกับลาตินอเมริกาและแคริบเบียนนะคะ ในแง่มุมที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ได้ไปรู้จักกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยลาตินเนี่ยในในมิติที่แปลกใหม่มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็วันนี้พวกเราก็จะพาทุกคนนะคะ ก็ยังอยู่ในธีมของแบบพูดคุยกันสบายๆสไตล์ลาตินเนาะก็ แต่คราวที่แล้วเนี่ยเรายัง นำพวกท่านนำนำพาท่านผู้ชมเนี่ยไป เอ่อไปเที่ยวทริปใช่เป็นยังอยู่ในส่วนของทริปแคริบเบียนของเรานะคะ
เที่ยวแค่บางส่วนเนาะ
ซึ่งก็ ก็พาทัวร์ไปได้พอสมควรและหลายประเทศแล้วนะคะ
อืม
ก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายละกันของทริปของเรานะคะ ในแคริบเบียนนี้ เราก็จะพาทุกท่านไป เที่ยวปิดท้ายกันถึงเกาะเล็กเกาะน้อยในแถบทะเลแคริบเบียนที่หลายท่านอาจจะ คุ้นๆชื่อบ้าง แต่ว่าไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง หรือว่าหลายท่านเนี่ยก็เชื่อว่าอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อเลยนะคะ
อืม
วันนี้พวกเราก็จะพาบินลัดฟ้าไปท่องเที่ยวเกาะแคริบเบียนเหล่านั้นนะคะ กับชื่อตอนที่ว่าบินลัดฟ้าพาเที่ยวหมู่เกาะแคริบเบียนตอนที่สามค่ะ ก็จากคราวที่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปเริ่มที่ประเทศแรกกันก่อนนะคะคราวที่แล้วเนี่ย อ่าน้องฟ้านะคะ พาเราไปเที่ยวประเทศโดมินิกันนะคะ
อ่า
ซึ่งโดมินิกันเนี่ยตั้งอยู่บนเกาะใหญ่เนาะจะมีเกาะใหญ่ที่ชื่อว่าลาอิสลาอิสปานิโอลานะคะ
อืม
บนลาอิสลาอิสปานิโอลาเนี่ยก็มันเป็นเกาะใหญ่มาก ก็เลยแบ่งออกเป็นสองซีกเนาะ แล้วก็เป็นที่ตั้งของสองประเทศ โดยที่ของโดมินิกันที่ที่ไปเที่ยวกันคราวที่แล้วเนี่ยอยู่ฝั่งขวานะคะของเกาะ แล้วก็มีขนาดใหญ่กว่านิดนึง ส่วนประเทศที่อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งตะวันตกนะคะ แล้วก็มีขนาดประมาณหนึ่งส่วนสามของเกาะ ก็คือประเทศเฮตินั่นเองค่ะ เฮติเนี่ยก็หลายท่านอาจจะเคยได้ยินตามข่าว เพราะว่าเขาแบบเป็นประเทศที่ เอ่อประสบกับภัยธรรมชาติบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็
มี อืม
จริงๆแล้วก็เป็นประเทศที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานเหมือนกันนะคะ คือเฮติเนี่ยก็เดี๋ยวจะขอเล่าเป็นแบบประวัติศาสตร์คร่าวๆก่อนนะคะ เฮติที่อยู่บนเกาะลาอิสลาเอสปาโยลานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมีชนพื้นเมืองมาอาศัยอยู่บนเกาะนี้เนี่ยตั้งนานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่ประมาณ ห้าพัน ปีก่อนคริสตกาลเลยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชนพื้นเมืองเผ่า อาราวักนะคะ แล้วก็เขาก็อยู่มา จนกระทั่งคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะคะ เดินเรือมาถึงในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ตั้งชื่อเกาะขนาดใหญ่เนี่ยว่าลาอิสลาเอสปาโยลานะคะ หรือว่าเกาะของคนสเปน เกาะสเปนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอโคลัมบัสมาค้นพบเกาะนี้แล้ว ก็มีชาวสเปนก็ตามมานะคะ เพื่อ มาก่อตั้งอาณานิคมนะคะ แล้วสมัยนั้นเนี่ยชาวสเปนสมัยนั้นก็ใช้ชนพื้นเมืองที่อยู่บนเกาะมาแต่เดิมเนี่ย ก็ ใช้ทำทำแรงงาน ซึ่งส่วนส่วนมากแล้วจะเป็น เอ่อจะจะนำมาเป็นทาสในการขุดเหมืองทองคำนะคะ เพราะว่าบนเกาะเนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามีทองคำเยอะนะคะ ซึ่งงานที่ที่ชาวสเปนในในสมัยนั้นก็เกณฑ์ชนพื้นเมือง มาชนพื้นเมืองแถบแคริบเบียนแถบนั้นมามาทำเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานที่หนักนะคะ แล้วก็ บวกกับว่าพอคนสเปนมาอยู่เนี่ยเขาก็ แบบมีมีเชื้อโรค มีโรคภัยต่างๆ ติดมาจากฝั่งยุโรปด้วยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ใหม่ สำหรับชาวแคริบเบียนแถวนั้นที่ชนพื้นเมืองอะเนาะที่เขาไม่เคยรู้จักไม่เคยมีโรคแบบนี้
อืม
เขาก็เลยไม่มีไม่มีภูมิคุ้มกันนะคะ ก็เลยทำให้ บวกกับงานที่หนักต่างๆเนี่ยทำให้จำนวนประชากร ชนพื้นเมืองเผ่าอาราวักหรือว่าเผ่าต่างๆ ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย ลดลงอย่างมากเลยนะคะ จนแบบว่า ในช่วงปลายศตวรรษที่สิบหกเนี่ยชนพื้นเมืองบนเกาะก็แทบจะไม่แทบจะไม่มีเหลือแล้วนะคะ ก็ซึ่งชาวสเปนเนี่ยที่ส่วนมากอยู่ทางตะวันออกของเกาะที่ปัจจุบันก็เป็นโดมินิกันเนี่ยนะคะ ก็หลังจากที่เขาขุดแร่ทองคำทำเหมืองไปจนหมดแล้วจนไม่มีอะไรให้ขุดได้แล้วนะคะ เขาก็ค่อยๆทยอย เอ่อออกไปนะคะ จาก ลาอิสลาเอสปาโยลานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยช่วง เอ่อช่วงกลางๆนะคะศตวรรษที่สิบหกนะคะ คราวนี้โจรสลัดของฝรั่งเศสเนี่ยก็เริ่มเข้ามาตั้งรกรากในบนบนเกาะนี้บ้าง โดยที่เขาเนี่ยเลือกทำเลอยู่ทางตะวันตกของเกาะนะคะ ที่ปัจจุบันก็เป็นเฮตินั่นเองนะคะ แล้วก็ด้วยความที่อ๋อชนพื้นเมืองก็หมดละก็ไม่มีใครให้ให้ใช้แรงงานแหละ คนที่มาตั้งถิ่นฐานที่ฝั่งตะวันตกเนี่ยเขาก็หันไปนำ ทาสผิวดำนะคะ จากแอฟริกา นำขึ้นเรือข้ามน้ำข้ามทะเลมาแทนนะคะ เพื่อมามาเป็นแรงงาน ก็คือนำมาเยอะมากเลยนะคะ ก็คือช่วงปลายศตวรรษที่สิบเจ็ดเนี่ย หลังจากที่ เอ่อตอนนั้นเนี่ยยังมีทาสแอฟริกันอยู่แค่ประมาณ ห้าพัน คนนะคะ แต่พอแบบผ่านมาร้อยกว่าปีในช่วงปลายศตวรรษที่สิบแปดเนี่ย ก็จำนวนก็เพิ่มขึ้นถึงแบบหลักแสนเลยนะคะ ก็คือเยอะมากนะคะ ค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะ เอ่อ สเปนกับฝรั่งเศสนะเขาก็ทำสัญญาเพื่อแบ่งเกาะลาอิสลาเอสปาโยลากันนะคะ โดยที่เขาแบ่งว่าให้ฝั่งตะวันออกของเกาะเนี่ย ก็เป็นของสเปนเนาะ ที่ปัจจุบันก็กลายมาเป็น เอ่อ เป็นโดมินิกันนะคะ แล้วก็ฝั่งตะวันตกก็เป็นของฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็กลายมาเป็นเฮตินี่นะคะ แล้วก็ ซึ่งฝรั่งเศสเนี่ย ตอนนั้นก็ตั้งชื่อบริเวณที่เป็นเฮติเนี่ยว่า เอ่อ แซงโดมิงนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็น อาณานิคมของฝรั่งเศสในโลกใหม่เนี่ยที่ที่รุ่งเรืองมากเลยนะคะ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยก็มีความรุ่งเรืองด้านเศรษฐกิจเนาะ แบบเศรษฐกิจเติบโตไวมาก เพราะว่าเขาเน้นการแบบส่งออกน้ำตาลเป็นหลักนะคะ แล้วก็มีพวกเอ่อกาแฟโกโก้ครามฝ้าย พวกผลผลิตทางทางเกษตรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถึงจะทำรายได้ได้เยอะเนี่ย แต่ว่า ในบริเวณที่เป็นเฮติในปัจจุบันเนี่ย ในในสมัยนั้นก็มีความเหลื่อมล้ำ แล้วก็มีการแบ่งแยกสีผิวชนชั้นต่างๆสูงมากนะคะ เพราะว่ามีทั้งกลุ่มทาสที่ถูกกดขี่อะไรอย่างเงี้ยด้วยเนาะ แล้วก็มีแบบว่า เจ้าอาณานิคมจากยุโรปที่มาอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ ก็คือเกิดความขัดแย้งต่างๆตามมามากมายเลยนะคะ จนในที่สุดนะคะ ก็เกิดการปฏิวัติขึ้นมานะคะ แล้วก็ประกาศเอกราชจากฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่ นะคะ ก็ถือว่าเป็นประเทศที่สองในอเมริกาทั้งหมดเนาะ ถัดจากสหรัฐอเมริกานะคะ ที่สามารถประกาศเอกราชจากประเทศที่เป็นเจ้าอาณานิคมได้ค่ะ ก็เฮตินะคะ ก็เมืองเมืองหลวงเนี่ยชื่อว่ากรุงปอร์โตแปรงส์นะคะ ก็คือเป็นภาษาฝรั่งเศสเนาะ แล้วก็ประชากรมีประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ล้านคนนะคะ ก็พูดภาษาราชการเป็นภาษาฝรั่งเศส แล้วก็เป็นภาษาที่เรียกว่า Haitian Creole นะคะ คือภาษาครีโอลเนี่ยก็เป็นภาษาที่เกิดจากการ ผสมของสองภาษาขึ้นไปนะคะ ซึ่งในเคสนี้ของเฮติก็คือเป็นการผสมของภาษาชนพื้นเมืองกับภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็เฮติกับไทยเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ทางการทูตมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเลยนะคะ ก็ถือว่ายาวนานเหมือนกันนะคะ เฮติเนี่ยส่วนมากก็จะส่งออก เอ่อ สินค้าที่ที่ไทยเราอะนะคะนำเข้ามาจากเฮติ แล้วก็จะเป็นเอ่อพวกเหล็กเหล็กกล้าต่างๆ แล้วก็พวกสินแร่โลหะ ก็มีมีเสื้อผ้าบ้างนะคะ เสื้อผ้าสิ่งทอต่างๆบ้าง ส่วนสิ่งที่ไทยสามารถส่งออกไปที่เฮติได้นะคะ ก็จะมีพวกรถยนต์ พวกยางต่างๆนะคะ ก็พวกเคมีภัณฑ์นะคะ ก็ยังมีมีการค้าขายระหว่างกันอยู่นะคะ เพราะว่า เอ่อทรัพยากรสำคัญของเฮติเขาเนี่ยก็จะเป็นพวกแร่ เป็นพวกแร่บ็อกไซต์ ทองแดง ทองคำ หินอ่อน แล้วก็น้ำตาลนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดจะไปเที่ยวเฮติต้องบอกก่อนว่า ถ้าเกิดใครสนใจที่จะไปค่ะก็อยากให้หาข้อมูลดีๆนะคะก่อนเพราะว่ามันก็จะมีแบบว่าภัยธรรมชาติอาจจะมีความไม่ค่อยแน่นอนของแบบสภาพการภายในประเทศเขานะคะก็อยากให้ศึกษาข้อมูลดีๆก่อนนะคะแล้วก็จะดีมากถ้าแบบว่า ไปกับทัวร์ที่แบบว่า มี connection กับกับคนคนท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าคนที่มีความเชี่ยวชาญหน่อยนะคะก็ เราไม่เราไม่แนะนำให้ไปเองเนาะอยากให้แบบว่าไปไปกับทัวร์อยากให้แบบว่าศึกษาให้ดีๆก่อนนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดไปแล้วเนี่ยก็ ของเขาก็ได้เขาได้เป็นเกาะในแคริบเบียนเนาะก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติอย่างแบบหาดทรายทะเลสวยๆนะคะแล้วก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ ก็เช่นแบบว่าเพราะเพราะว่าประเทศเด็กเขาเนี่ยเขามีประวัติศาสตร์ที่ผ่านการต่อสู้มาอย่างยาวนานกว่าจะสามารถปลดแอกกว่าจะสามารถเลิกทาสประกาศเอกราชได้นะคะเขาก็เลยมีแบบสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่ที่แบบผูกโยงกับเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดใครแบบเป็นสายประวัติศาสตร์อยากไปดูความเป็นมาของเขานะคะก็แนะนำสถานที่ที่เรียกว่าป้อมปราการนะคะ Citadelle La Ferrière นะคะ เป็นป้อมปราการที่ใหญ่ที่สุดของ อเมริกาทั้งหมดเลยนะคะก็สร้างโดยคนที่ชื่อว่าองรีคริสตอฟนะคะองรีคริสตอฟเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้นำของแบบ สงครามประกาศเอกราชของเฮตินะคะแล้วก็เคยเป็นอดีตผู้นำเฮติด้วยนะคะ ก็อันนี้เนี่ยเขาก็สร้างสร้างขึ้นมาโดยที่แบบก็ช่วยกันกับแบบ ลูกหลานของทาสชาวแอฟริกันที่เคยถูกพาข้ามน้ำข้ามทะเลมาใช้แรงงานที่นี่นะคะ ก็สร้างขึ้นเพื่อที่จะแบบป้องกันเมือง เมืองทางเหนือของเฮติสมัยนั้นเนี่ยจากการโจมตีของฝรั่งเศสที่เป็นเจ้าอาณานิคมค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็คนเหล่านี้นะคะที่ที่สู้รบกันมากับองรีคริสตอฟเนี่ยก็ได้ร่วมกันสร้างแบบว่าเป็น republic ของคนผิวดำนะคะขึ้นมาเป็น เป็นที่แรกในประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวป้อมปราการอันนี้เนี่ยตั้งอยู่ทางเหนือของเฮติเนาะซึ่งทางเหนือเนี่ยแล้วก็เป็นถือว่าเป็นแบบ เป็นสถานที่ที่เป็นหมุดหมายที่สำคัญมากๆของบริษัทของของเฮตินะคะเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากไปเที่ยวชมที่นี่นะคะก็เขาก็แนะนำกันว่าแบบอยากให้ไปด้วย แบบความรู้สึกเคารพแล้วก็ให้ให้เกียรติอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ว่าแบบเพราะว่าที่นี่ก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ว่า ชาวเฮติเขาได้ต่อสู้กันมาอย่างยาวนานจริงๆนะคะกว่าจะ มีวันนี้ได้นะคะ ซึ่ง นอกจากความคุณค่าทางประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นความพิเศษของป้อมปราการที่นี่ก็คือมันอยู่บนยอดเขาเนาะเวลาขึ้นไปดูเนี่ยก็จะสามารถเวลามองออกมองมองออกมานะคะก็จะเห็นแบบทิวทัศน์ของเฮติทั้งเมืองเลยนะคะก็เป็นทิวทัศน์ที่สวยมากเลยนะคะแล้วก็ ตรงตรงตีนเขาที่บนยอดเขามีมีป้อมปราการเนี่ยตรงตรงตีนเขาก็มีเป็นแบบว่าปราสาท ปราสาทที่ชื่อว่าซองซูซี่นะคะ ซึ่งก็เคยเป็นบ้านที่อยู่อาศัยของภรรยาขององรีคริสตอฟก็ เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ก็ทั้งทั้ง Citadelle La Ferrière นะคะกับ ปราสาทซองซูซี่เนี่ยก็ ตอนนี้ก็เอ่อได้รับการแบบจดทะเบียนเป็นมรดกโลกนะคะ โดยยูเนสโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ด้วยนะคะ ก็เป็นที่ที่มีคุณค่ามากๆทางประวัติศาสตร์นะคะ ก็ถ้ามีใครมีโอกาสก็อยากให้ถ้าถ้าถ้าได้ไปเฮติก็ลองลองไปเที่ยวชมดูนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็นอกจากที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็ยังมีแบบทะเลอย่างที่บอกเนาะ อะไรเนี่ยก็ถ้าใครไปที่นู่นแล้วแบบ อยากรู้ว่าคนเฮติเขากินอะไรกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เอ่ออาหารหลักของเขาหนึ่งนะก็คือข้าวนะคะ ก็ยังมีความคล้ายคลึงกับของเรามาก ก็คือแต่ว่าข้าวของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ สีน้ำตาลบ้างหรือว่าสีขาวบ้างนะคะเขาบอกว่าเนี่ยคนแบบอาหารของเฮติเนี่ยส่วนมากก็จะเป็น สไตล์แบบของแคริบเบียนนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้แตกต่างไปจากประเทศเพื่อนบ้านมากนะคะ ก็จะมีความแบบ อาจจะมีอิทธิพลของฝรั่งเศสแล้วก็แอฟริกันผสมปนเปอยู่ด้วย เพราะว่าเขาก็ สืบเชื้อสายมาจากคนแอฟริกันกับฝรั่งเศสอะเนาะ แล้วก็จะมีความแบบมีความเน้นเน้นเครื่องเทศหน่อยนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวจะมีรูปขึ้นให้นะคะ ว่าเมนูเด่นๆของอาหารเฮติเนี่ยก็อาจจะเช่นมีแบบแพะย่างที่ชื่อว่าคาบริสนะคะ แล้วก็มี คล้ายๆเป็นแบบ สัตว์ปีกแต่ว่าอบอยู่ในซอสนะคะ ชื่อว่าบูเล่ครีโอนะคะ หรือว่าอาจจะมีข้าวที่อบกับเห็ดป่า ชื่อว่าอันนี้ไม่ชัวร์ว่าออกเสียงถูกไหมนะคะ เพราะว่าแอนบอกว่าเป็นภาษาครีโอของเฮตินะคะ เป็นภาษาที่มีความแบบผสมกันระหว่างชนพื้นเมืองกับ ภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็คือดูริส เอ่อชงชงนะคะ อันนี้เป็นพยายามจะอ่าน <laughs> ซึ่ง
จะออกแบบให้เหมือนมีความฝรั่งเศสนิดนึง
ใช่ใช่ แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เพราะเป็นประเทศที่ ติดทะเลนะเป็นเกาะก็เลย อาหารทะเลก็มีเหมือนกันนะคะ มีกุ้งหอยปูปลาต่างๆนะคะ แล้วก็ยังมี ผลไม้ที่เรียกได้ว่าก็คล้ายคลึงกับของบ้านเรามากเลยนะคะ ก็จะมีทั้งฝรั่งก็มีนะคะ สับปะรดหรือว่ามะม่วงกล้วยอะไรต่างๆก็มีมีหมดเลยนะคะ ถ้าได้ได้ไปที่นู่นก็น่าจะพบว่ามันแบบมีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายคลึงกับของเราเนาะในแง่ของธรรมชาติอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ก็เป็นประเทศที่น่าสนใจมากเลยนะคะเฮติความจริงแล้วอุดมไปด้วยธรรมชาติทรัพยากรประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากเนาะพอพี่ใหม่เล่าให้ฟังว่าแบบ อ๋อเขาแบ่งประเทศกันซ้ายขวาฝรั่งเศสปกครองฝั่งซ้ายสเปนปกครองฝั่งขวาแบบมาอธิบายว่าทำไมโดมินิกันประเทศที่ติดกันอะ แต่พูดภาษาต่างกันโดมินิกันพูดภาษาสเปนในขณะที่เฮติพูดฝรั่งเศส มันก็มีความประวัติเป็นมาที่น่าสนใจมากเลย
ใช่ความแตกต่างมันก็มันก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัย
อืม
สมัยก่อนแล้วเนาะสมัยที่เขาเข้ามาแล้วก็แบบแบ่งเกาะนี้กันอะไรเงี้ยนะคะ
อืม มีที่มาที่ไปที่น่าสนใจ
ใช่ค่ะ
ก็อย่างที่พี่หมายได้เตือนพูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่าถ้าจะไป ก็อาจจะต้องระวังตัวและตามข่าวนิดนึงนะคะ ถ้าไปก็ไปกับไกด์ที่น่าเชื่อถือแล้วก็ไว้ใจได้เนาะ
ใช่ค่ะ จริงๆประเทศแถบนั้นทั้งหมดเลยเนี่ยแคริบเบียนที่ที่พวกเราพาเที่ยวกันนะคะก็เป็นไปได้ก็อยากให้แบบว่าไปกับไกด์ทัวร์หรือว่าคนที่มีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญนะคะ
อืม
ก็จะแบบว่าเที่ยวได้อย่าง
ใช่
เอ่อสนุกสนานมากขึ้นแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะมาต่อกันที่ประเทศถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะพาลูกทัวร์ของเรานะคะ ที่ยังอยู่ด้วยกันตอนนี้ไปจาไมกานั่นเองค่ะ หรือที่ว่าเจเมกานั่นเองค่ะจาไมกาเนี่ยตั้งอยู่ ในแถบแน่นอนทะเลแคริบเบียนเนาะมีระยะทางห่างจากสหรัฐคิวบานะคะ ลงไปทางใต้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร แล้วก็ห่างจากเฮติ หรือโดมินิกันที่เราพูดถึงไปแล้วนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตร ออกไปทางทิศตะวันตกนั่นเองค่ะ ก็ร้อยละเจ็ดสิบของประเทศนี้เป็นเทือกเขาสูงนะคะ แล้วก็เมืองหลวงเขาคือกรุงคิงสตันนั่นเองค่ะ ชื่อเท่มาก แล้วก็ประชากรนะคะ เช็คล่าสุดเมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ มีจำนวน สองล้านเก้าแสนกว่าคนค่ะ ภาษาราชการภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ แล้วก็เราจะมาเล่ากับ fun fact นิดนึงกับจาไมกากันดีกว่า หลายๆคนจะเคยได้ยินคำว่าจาไมกาละอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเพลงนะคะ เพลงหลายเพลง ก็ fun fact ของเขาเนี่ยคือนักร้องชื่อดังหลายคนที่ร้องเพลงสไตล์เรเก้มาจากจาไมกา อย่างเช่น พูดปุ๊บต้องรู้จักแน่นอน บ๊อบมาเล่นั่นเองค่ะนอกจะมีจิมมี่คลิฟนะคะ แล้วก็แช็กกี้หรือชอนพอลนะคะ ก็มาจากจาไมกาด้วยนะคะ ก็ตัวอย่างแล้วตัวอย่างเพลงดังของบ๊อบมาเล่คือ One Love ถ้าพูดถึงคุณก็ต้องรู้จักนะคะ Three Little Birds and Redemption Song นะคะ ก็นอกจากนี้เรเก้เป็นเพลงที่เปรียบเสมือนเครื่องมือในการ empower ให้พลังให้พลังใจเครื่องมือในการแสดงออกทางการเมืองของเขานะคะ แล้วก็มุมมองของสังคมต่างๆ ก็ถูกเผยแพร่ทางเพลงรวมถึงมุมมองของสังคมที่เชื่อมโยงกับกลุ่มที่เรียกว่า Rastafari Movement นั่นเองค่ะ ซึ่งเริ่มในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะคะ ในจาไมกาขบวนการ Rastafari หรือที่ที่เราเรียกย่อๆกันนะคะว่า Rasta เนี่ยค่ะ เป็นขบวนการเชิงศาสนา ประเภทเอกเทวนิยมนะคะค่ะ ซึ่งเป็นศาสนาที่ถูกพัฒนาขึ้นในประเทศนี้เองในประเทศจาไมกาด้วยนะคะ ก็ถ้าไปเที่ยวเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าแน่นอนว่าเขาดังเรื่องบ๊อบมาเล่เขาดังเรื่องเรเก้เนาะมันก็จะมีทัวร์ ที่เราจะได้รู้เกี่ยวกับที่มาที่ไปของเรเก้หรือก็หรือ ทัวร์รัมซึ่งเขาจะมีความมีชื่อเสียงเรื่องรัมเครื่องดื่มนะคะก็สามารถไปเที่ยวได้รวมถึงจะไปเที่ยวเอ่อบ๊อบมาเล่ museum ก็มีอยู่ที่นี่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วนอาหารหลายคนถ้าเราไปแบบเคยไปแถบอเมริกา ทั้งหลายแถวๆนั้นนะคะ หรือว่า ยู เอส เอ เองอ่ะทุกคนอาจจะได้อาจจะเคยได้ยินชื่ออาหารชนิดหนึ่งที่เรียกว่า jerk chicken แต่ต่างจาก jerky นะคะ jerky จะเป็นเนื้อตากแห้งเนาะแต่ว่า jerk chicken เนี่ยจะเป็น jerk chicken หรือ jerk pork หรือ jerk beef นี่ก็ตามเนี่ยที่เป็นชื่อดังแถบนั้นนะความจริงแล้วเป็นซอสที่มาจากจาไมกานั่นเองค่ะ ก็ มันจะเป็นการเอาเนื้อที่เราต้องการอะไรที่เราชอบอะเอามาหมักซอส jerk ก็จะมีเครื่องสมุนไพรของเขานะคะแล้วก็เอามาย่างช้าๆจนซอสซึมเข้าไปจนเนื้อสุกนั่นเองค่ะ ก็เป็นอาหารที่เรียบง่ายแล้วก็อร่อย ที่สำคัญคือมันจะมีรสชาติที่เผ็ด อาจจะถูกปากคนไทยเพราะว่ามีรสชาติที่เผ็ดแล้วก็มี spice มีกลิ่นหลากหลายนั่นเองค่ะก็เกือบทุกเมนูสามารถปรุงได้ด้วยซอสนี้เลยนะคะก็ไม่ว่าจะหมูหรือไก่หรือซี่โครงหรือวัวส่วนไหนก็ได้ตามที่คุณต้องการนั่นเองค่ะก็ถ้าไปแล้วก็ห้ามพลาดเนาะห้ามพลาดเลยอ่ะขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวกันสักนิดนึงแล้วกันค่ะเป็นขึ้นรูปขึ้นมาเลยนะคะเป็น Long Bay Beach Park ค่ะเป็นแบบ White Sand Beach คือด้วยความที่แน่นอนกับเกาะแคริบเบียนนะเนาะมันก็อยู่ติดทะเลทรายของเขาจะสวยก็ละเอียดมากนะคะแล้วมีหาดกว้างใหญ่มากๆสถานที่ต่อไปค่ะ Blue River Falls นะคะก็เป็นน้ำตกเนาะ natural treasure ของเขาที่มีความสวยงามอย่างมากถ้าไปอย่าพลาดค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะค่ะเอาละค่ะก็เข้ามาสู่ที่สุดท้ายแต่ละประเทศเนี่ยก็มีความแบบอาจจะดูเหมือนคล้ายๆกันเนาะแต่ก็มีความแตกต่างของแต่ละประเทศให้ไปแบบ
อืม
explore เหมือนกันนะคะทีนี้นะคะเราก็จะจบการเดินทางของเราที่ประเทศตรินิแดดและโตเบโกค่ะตรินิแดดและโตเบโกเนี่ยเป็นประเทศหมู่เกาะนะคะตั้งอยู่ในทะเลแคริบเบียนทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะคะของเวเนซุเอลาแล้วก็ประกอบด้วยสองเกาะใหญ่นะคะมีชื่อว่าเกาะตรินิแดดแล้วก็เกาะโตเบโกอยู่ห่างกันประมาณสามสิบกิโลเมตรนะคะก็บนเกาะเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นก็จะเป็นที่ราบนะคะจะมีเนินเขาและภูเขาบ้างแต่ก็ไม่ได้สูงนักนะคะเมืองหลวงชื่อว่ากรุงพอร์ตออฟสเปนนะคะ
อืม
ประชากรก็มีประมาณอ่าหนึ่งจุดสามสี่สี่ศูนย์ล้านคนหนึ่งล้านสี่แสนคนประมาณนั้นนะคะอันนี้ของประมาณปีปีที่แล้วปีหกสี่ค่ะก็พูดภาษาอังกฤษนะคะเป็นภาษาเป็นภาษาราชการแล้วก็มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับไทยมาตั้งแต่ปี
อ่า
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ค่ะซึ่งตรินิแดดและโตเบโกเนี่ยก็ถือว่าไม่มีความสัมพันธ์กับไทยนะคะเพราะว่าเป็นคู่ค้าอันดับที่สิบของไทยเลยนะคะในในละตินอเมริกาและแคริบเบียนนะคะซึ่งสินค้าส่งออกสำคัญของเราที่เราส่งไปให้ที่ที่ตรินิแดดเนี่ยก็เช่นแบบว่ารถยนต์อาหารทะเลกระป๋องแปรรูปหรือว่าเป็น product จากยางต่างๆนะคะส่วนว่าสินค้าที่เรานำเข้ามาจากตรินิแดดและโตเบโกเนี่ยก็มีพวกเหล็กพวกสินแร่โลหะ
อืม
แล้วก็เครื่องดื่มประเภทแบบน้ำแร่น้ำอัดลมอะไรเงี้ยนะคะก็จะเป็นเป็นสินค้าหลักนะคะทีนี้เขาเขาว่ากันว่าตรินิแดดเนี่ยเป็นแบบที่ที่มีเทศกาลคาร์นิวาลแบบใหญ่มากนะคะในในแคริบเบียนก็ถ้าใครเป็นสายแบบชอบชมเทศกาลชอบเต้นดูขบวนพาเหรดหรือว่าดูแบบแฟชั่นสไตล์ละตินต่างๆนะคะก็ก็แนะนำกันเลยนะคะให้มาเที่ยวที่ตรินิแดดและโตเบโกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราก็จะขอแนะนำที่ท่องเที่ยวสามที่ของประเทศนี้นะคะที่มีความแบบโดดเด่นนะคะ
อืม อ่า
ที่แรกเลยนะคะ ก็คือมารากัสเบย์หรือว่าอ่าวมารากัสนะคะ ก็เป็นหนึ่งในชายหาดที่มีชื่อเสียงที่สุดของตรินิแดดเลยนะคะ ก็ขับเขาบอกว่าก็มันจะเป็นแบบป่าฝนที่แบบว่าใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ก็ขับชมป่าไปได้ แล้วก็แล้วก็จะได้เจอกับแบบเป็นคาบสมุทรที่ยื่นออกไปในในทะเลนะคะ ก็สามารถดูดูดูรูปประกอบได้นะคะ ก็บอกว่าเนี่ยตัวหาดของมารากัสเนี่ยเป็นแบบหนึ่งในที่ที่สวยที่สุดของของตรินิแดดเลยนะคะ เพราะว่าจะมีความแบบยังไงมีมีเฉดสีของน้ำทะเลสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตัดกับทรายที่มองไปเป็นสีทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมองแล้วสวยมากถ่ายรูปสวยมากนะคะ ก็ต่อไปนะคะ ก็คือที่ที่เรียกว่า Englishman's Bay นะคะหรือว่าอ่าว Englishman อันนี้เนี่ยเขาก็เป็นชายหาดที่ถือว่าค่อนข้างสงบเลยนะคะ ก็คือเขาก็แบบว่าชวนใครใครที่ชอบแบบว่าเที่ยวที่ไม่คนไม่พลุกพล่านมากนะคะ ก็สามารถไปที่อ่าวนี้ได้นะคะ ไปไปเดินเล่นไปเอ่อเที่ยวชมตามชายฝั่งนะคะ แล้วก็เป็นที่ที่เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในที่ที่โรแมนติกที่สุดด้วย คือจริงๆประเทศพวกนี้เนี่ยเขา
อืม ไปฮันนีมูนกันเนาะส่วนใหญ่แล้ว
แบบว่า ใช่อย่างหลายหลายประเทศเลยแบบ ก็เชิญชวนให้ไปฮันนีมูนกัน หรือว่าใครมีแผนแบบใครใครมีแฟนมีคนรักอ่ะเขาก็เชิญชวนว่าเนี่ยจะไปขอแต่งงานกันที่นี่ก็ได้นะหรือว่าจะไปแบบแต่งงานกันแบบทำพิธีแต่งงานแบบกลางธรรมชาตินี่ก็ได้นะคะ
อืม เออ
ก็คือเขาก็โปรโมตตัวเองเหมือนกันว่าแบบเออเป็นที่ที่เหมาะกับความโรแมนติกแบบนั้นนะคะแบบขอแต่งงานแบบริมชายหาดทะเลแคริบเบียนตอนแบบตอนเย็นที่แบบว่าพระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ยสวยดี
อืม โรแมนติก โอ้ท้องฟ้าสีชมพูสีส้มๆนะคะลงมาถ่ายรูปสวยอีกต่างหาก
ใช่ใช่ ถ้าใครแบบว่าชอบแถบแคริบเบียนก็อาจจะลองพิจารณาดูว่าเออเผื่อแบบจะพาคนรักพาแฟนไปท่องเที่ยวที่นี่นะคะ
ค่ะ ใครถูกพาไปก็คือคิดแล้วว่าโดนแต่งงานแน่นอนโดนขอแน่นอน
<laughs> ใช่ใช่ต้องรู้ทันไว้ก่อนเนาะ
จะได้เตรียมตัวแต่งหน้าแต่งชุดถูกนั่นเองนะคะโดนถ่ายรูปออก่มาถ้าเราไม่เตรียมตัวเราก็จะเอ้ยมันไม่ได้
ใช ใช่ถ้าแฟนเริ่ม search หาทริปแคริบเบียนเนี่ยเริ่มละเริ่มแอบหวังในใจเล็กๆอะไรเงี้ย
ใช่ทำเล็บเตรียมไปเลยค่ะจะได้ใส่แหวนสวยนั่นเองนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะก็นั่นแหละค่ะที่ Englishman's Bay นะคะก็มีความมีทิวทัศน์ที่โรแมนติกแล้วก็สามารถที่จะแบบไปว่ายน้ำไปดำน้ำในแบบทะเลที่แบบน้ำทะเลใสแจ๋วแบบนี้ได้นะคะหรือว่าจะแบบเอ่อนอนอาบแดดริมชายหาดก็ทำได้เหมือนกันนะคะเขาก็จะมีพวกเก้าอี้มีร่มให้ให้เช่าเนาะตรงนั้นนะคะแล้วก็ที่สุดท้ายที่เราที่เราแนะนำนะคะของ
อืม
Trinidad ก็คือเป็นนะคะว่าศูนย์ศูนย์เที่ยวชมธรรมชาตินะคะที่มีชื่อว่า Asa Wright นะคะอันนี้เนี่ยเขาก็เป็นสวรรค์ของคนรักนกเลยนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยจะเป็นแบบเป็นเป็นป่าที่กว้างมากถึงแบบ หนึ่งพันห้าร้อย เอเคอร์นะคะแล้วก็จะมีนกหลากหลายพันเลยนะคะให้ให้เราได้แบบเที่ยวชมแล้วก็ไปถ่ายรูปได้ด้วยนะคะเขาก็จะมีแบบ บริการพาเที่ยวเป็นแบบว่า bird tour อะไรเงี้ยนะคะแบบพาเราชมนกพันธุ์ต่างๆแล้วก็ มีแบบอาหารกลางวันมีเครื่องดื่มบริการตรงนั้นนะคะหรือว่าใครอยากจะไปพักแถวนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะก็ถือว่า มีทั้งที่เที่ยวที่แบบ มีความโรแมนติกแล้วก็มีแบบว่าเป็นสายธรรมชาติเที่ยวชมนกอะไรนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ
อืม
ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็ ยังไงก็ถ้าใครมีโอกาส ก็อยากให้ลองไปเที่ยวชมใช่เที่ยวชมประเทศแถบทะเลแคริบเบียนกันดูนะคะแต่ก็อย่าลืมว่าต้องหาข้อมูลดีๆแล้วก็แบบว่าไปกับไกด์ทัวร์อะไรอย่างนี้เนาะ
พิจารณาเนาะ ใช่แล้วรวมถึงมาตรการโควิดด้วยแต่ว่าประเทศส่วนใหญ่ในนี้เนาะก็จะไม่ได้มีการกักตัวแล้วแต่ยังมีการตรวจ พี ซี อาร์ หรืออะไรก็ตามนะคะในช่วงที่จะไปอาจจะต้องเช็คใหม่อีกรอบหนึ่งด้วย
ใช่ใช่ซึ่งข้อมูลก็มีก็มีแบบ available ในแบบอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้เนาะก็ลองหาดูได้
ใช่เพราะด้วยความที่เป็นประเทศแบบท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวใช่ค่ะ
เขาจะว่าจะมีข้อมูลที่แบบเตรียมมาให้เราหมดแล้วนะคะก็
ใช่
สำหรับวันนี้เนาะก็เข้าสู่ช่วงภาษาสเปนกันดีกว่าก็สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนภาษาสเปนคำว่า otra vez อีกครั้งนึงนะคะ otra vez ที่แปลว่าอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะแปลว่า again <laughs> นั่นเองอ่ะวิธีใช้ขอลองสร้างประโยคสัก หนึ่งประโยคแล้วกันนะคะอย่างเช่น ฉันไปเที่ยวคาริบเบียนฉันไปเที่ยวแบบชายหาดคาริบเบียนมา Yo quiero ir otra vez Yo quiero ir otra vez ฉันอยากไปที่นั่นอีกครั้งนะคะ Yo quiero ir ฉันอยากไป otra vez อีกครั้งหนึ่งค่ะ Yo quiero ir allá otra vez นั่นเองค่ะก็สำหรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมเพิ่มเติมของกองนะคะไม่ว่า ของกองลาตินอเมริกากรมอเมริกาและแปซิฟิกใต้นะคะได้ทางสื่อโซเชียลของกรมไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Twitter Facebook นะคะเพียง search คำว่า Aspa Watch นั่นเองค่ะ รวมถึงนะคะแอปพลิเคชันแล้วก็ Facebook Fanpage ของเราเองนะคะ Discover Latin America ก็สามารถไปติดตามได้เลยนะคะหรือจะสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะเราก็จะกลับมากับรายการ Discover Latin America นะคะทุกอาทิตย์เลยนะคะเพื่อให้ทุกท่านได้มาร่วมเปิดโลกลาตินอเมริกาและแคริบเบียนกับเรานะคะผ่านแง่มุมที่น่าสนใจแล้วก็ได้มารู้จักกับความสัมพันธ์ไทยละตินในในมิติที่หลากหลายมากมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างวันนี้ที่เราก็พาไปเที่ยวชมหมู่เกาะแคริบเบียนเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะพยายาม หาข้อมูลหาเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเทศในลาตินอเมริกาและแคริบเบียนมานำเสนอท่านผู้ชมอยู่อยู่เรื่อยๆนะคะ
อืม
วันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะทั้งทาง Facebook Live แล้วก็ทางวิทยุ Saranrom เลยนะคะ พบกันได้ใหม่กับพวกเราในรายการ Discover Latin America อาทิตย์หน้าเนาะที่เก่าเวลาเดิมนะคะวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนปิดทัวร์กันไปนะคะลูกทัวร์แยกย้ายกลับบ้านเนาะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็
พักผ่อนนะคะ
ใช่พักผ่อนนะคะแล้วก็รักษาตัว จะได้ จะได้แข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้เนาะ
อืม
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้บัวแก้วกุญชรจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักวิทยุ Saranrom กันนะครับ วิทยุ Saranrom คืออะไร วิทยุ Saranrom เป็นสื่อของกระทรวงการต่างประเทศที่นำเสนอข้อมูล ข่าวสาร และเรื่องน่ารู้ด้านการต่างประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้ทราบข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม กฎหมาย ภาษา วัฒนธรรม รวมถึงเกร็ดความรู้อื่นๆอีกมากมาย เพราะการต่างประเทศใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับ แล้วรับฟังจากช่องทางไหนได้บ้าง สามารถรับฟังผ่านคลื่นวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ และรับชมรายการผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube Saranrom Radio ด้วยนะครับ วิทยุ Saranrom วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย